สวัสดีครับ ตอนนี้ครูกวางอยู่ที่โครงการคริสตัลฮิลล์นะครับ นะตอนนี้ เรามาอัปเดตโครงการคริสตัลฮิลล์นิดนึงนะครับ นะตอนนี้เราได้ ทำการ เดินไฟนะครับนะเป็นไฟสามเฟสลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็ ตอนนี้ ในที่ดินของเราในโครงการคริสตัลฮิลล์เนี่ยมีทั้งหมดแปดแปลงนะครับตอนนี้ก็ขายไปได้ทั้งหมด เจ็ดแปลงแล้วนะครับนะยังเหลืออีกแปลงหนึ่งนะครับนะก็คือแปลง ติดเขาเลยนะครับพื้นที่สองงานสามสิบห้าตารางวานะครับนะรอทุกท่าน ที่ชอบที่ดินติดเขานะครับนะวิวเขาแล้วก็ติดเขาเป็นวิวมองไกลแล้วก็ติดเขาด้านหลังนะครับนะสวยมากนะครับนะดูวิวรอบๆนะฮะ นะซึ่งตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สี่ร้อยกว่าเมตรเลยนะครับนะประมาณสี่ร้อยสิบสามนะครับนะดูเรายืน บนที่ดินนะครับนะเท่ากับว่าเรายืนบนเขาเลยนะครับ นะที่ดินแปลงนี้ สวยมากนะครับนะเหลืออยู่แปลงเดียวนะครับนะถ้า ท่านใดสนใจนะครับนะอยากเป็นเจ้าของที่ดินด้านท้ายติดเขานะครับนะก็แปลงนี้เลย นะซึ่งมีที่ เขาเรียกว่าที่เกินนะครับนะด้านท้าย นอกเหนือโฉนดออกมาอีกนะครับนะประมาณ เกือบหนึ่งงานนะครับประมาณงานกว่าๆนะครับนะไม่เกือบหนึ่งงานละงานกว่าๆนะครับที่ดินแปลงนี้โฉนดก็คือสองงานสามสิบห้าตารางวานะครับ นะเราก็ขายเพียงแค่ตารางวาละ หกพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทเพราะฉะนั้นใช้เงินประมาณล้านกว่าบาทนะครับนะก็เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ นะดูวิวเขาทั่วไป นะถ้าท่านใดสนใจนะครับนะก็ติดต่อมาเลยนะครับตามเบอร์ที่ครูกวางให้ไปนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เจ็ด สาม แปด แปด สาม สี่นะครับนะฝากที่ดินแปลง เอ สี่ แปลงนี้ไว้ด้วยนะครับนะ สองงานสามสิบห้าตารางวาที่เป็นโฉนดนะครับนะก็ได้ที่เกินที่ติดเขาไปอีกประมาณหนึ่งงานกว่าๆนะครับนะก็เท่ากับที่ดินเกือบหนึ่งไร่นะครับนะได้เป็นสามงานกว่าๆ นะครับฝากแปลงนี้เลยนะครับนะด้านท้ายติดเขานะครับนะด้านหน้าถนนทางเข้าก็เป็นถนนลาดยางเรียบร้อยแล้ว นะไฟฟ้าน้ำพร้อมนะครับน้ำประ น้ำประปาหมู่บ้านนะครับนะพร้อมหมดสวัสดีครับ